บ่ละบัด
จักเดี๋ยวมันก็มีมาดอก เต้น เที่ย ไปโซ่เดี๋ยวก็ตายมึง ไปทั่วไปละ
เอาสละ
ไปทั่ว
เขามีกะละผูกวานบ่
นี่
บ่มี
บ่มีดอกบ่มีก็ ไปเต้น ตามห้องป้านี่
มันสิแห่เทียนพรรษาไปวัดพี่น้อง คนสมากระจัดกระจายแตกไปคนละหมองละที คนคือบ่หาวคือคน อันนี้แท้เนาะ
เดี๋ยวมัน
คนนั่งอยู่นี่มาหาวก็คนอันนี้แท้เนาะ
ไปได้เสียงมา นี่นะ กำลังมาอยู่บ่มีเสียง
พ่นไปพ่นพ่นพ่น ไปหน้าเวทีพุ่นเจ้านาย
ไปนาพุ่นเขาเสียค่าลูก
ใส่คนเต้นบ่พอ10 คน
เต้น ร้าน เอิ้นหมู่เถอะมาเต้นไปถ่ายรูปไปตั้งกล้อง ไปเต้นนี่
ยังบ่มีคนเต้นพอไปตาหาวพอตอด
ไปเถอะขวัญมึงโซ่
เขาไปในรถวังนึงนี่
เอาแมวมันบ่เห็น เวลา
เอาหลานแน่เอาหลานแน่นั่น
ไปเต้น
เอาหลานแน่เอาหลานแน่นั่น บ้านน้อยยังสิล่ะพี่น้อง สวัสดีค่ะกีด บ้านน้อยบ้านน้อยห้อยน้อยเบี้ยน้อย
โอ้คนมากกว่าท่าน
เออ คนหยังบ่มีคนเต้นพ่อคน
หายไปไหนหมด
คนหยังกระจัดกระจายไปคนละหมองละที
เขากัน
โอ้ยจะแห้งมาตั้งกล้องทา
ออก พ่อ
พ่อนแม่นเองบ่มีคนพ่อน คนคือบ่หาวแท้แบบคนนั่งๆอยู่คือหาวแท้นี่ บ่มีคนพ่อนก็พ่อนแม่นเองบ่
บอกขาขึ้นบอก นักบอกขึ้นบอก ไอ้แม่พวกไปไทย ลูก พ่อ
บ่มีคนหาวหาวแม่นเองบ่
พวก
มีแต่คนยาง <laughs>
พวกอะไร
โอ้ย มีแต่แม่ลูกอ่อน เต้นแม่นเองบ่บ่มีคนเต้น
ผมแยบลงไปเขาเว้ย หาพวก
โอ้ย บ่มีคนฟ้อน ฟ้อนแม่มันเอง เออ เบิ่งหางเครื่องอยู่ในรถ
มึงถ่ายอยู่บ่
หางเครื่องในรถนี่ หางเครื่องในรถ <laughs> อิ๊ว โอ้ หมา เอาเถอะลูก หมาสิกัดได้ มันหลาย มันหลาย ตีไว้บ่ฟังได้ลูก มันสิกัดหนูได้ ไปละพี่น้อง
ผู้เดียวบ่
ส่ำนั่นละ ขบวนแห่บ้านน้อย เออ บ้านน้อย บ้านน้อย บ่มีคนฟ้อนคนแห่